ไว้ ไม่บอกมา
นะขอดูห้องก่อน
นะชา
อันนี้ไง
เราจะมาดูความบริสุทธิ์ของเธอนะคะคุณโครามัช
มันรอตั้ง40 วิอ่ะกูไปทำ quest อื่นก่อนได้ไหมเนี่ย
นี่
เราเห็นแล้วว่าคุณบริสุทธิ์
อันนี้
ใช่
ไม่เธอไม่บริสุทธิ์แล้วเธอไม่บริสุทธิ์เรารู้เราเห็น
เราเห็นทุกคนบริสุทธิ์
อะไรอ่ะ
เรารู้เราเห็น
อันนี้บริจา
สวัสดีจัน
ใครมาน่ะ
สวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเนจ้า
เวลไม่ไป มี สวัสดีจ้า อย่าตามเรามาสิเราเขิน จุ๊บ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 สวัสดีจ้า
ดีจ้าเนจ้า
มึง เออกดเลื่อนมาไปเด้
แม่มึงกูเดินติด
มาด้วยไปด้วย
จะติดใช่เพราะอะไรเพราะอ้วน
มามามา
ผมอ้วนแท้ๆเลย
ตอนนี้กูไว้ใจได้แค่พีมเนี่ย
กูก็ไว้ใจได้แค่มึงแล้วที่รักกูเห็นมึงตรวจในห้องพยาบาลแล้วกูไว้ใจมึงมากเลยตอนนี้
แล้วประเด็นคืออาร์ตมันเข้ามาในตอนไหนวะ
เอ้า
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 อาร์ตเล่นเข้ามาในตอนไหนวะน่ะใช่อาร์ตปะ
ใช่ป่าวะ
คนไหน
สีม่วงอ่ะน่ะ
เออ
ใช่เหรอ
นี่มันมาตอนไหนวะ
เอ้า
มาตอนไหนเฮ้ยไม่รู้จริง
เรามันมาตอนไหนอ่ะ
หลักๆมึงขี้อยู่เปล่า
งงดิ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ ก็มีตั้งชื่อนี้มันเป็นมันคนเดียวแล้วสีม่วง
ใช่
ก็ว่าอยู่ว่าไอหัวกระดาษทิชชู่ใครวะ
เอากู skip แล้วกันกูไม่รู้เรื่อง
กูก็สคริปต์เหมือนกันละกัน
จะคิดเหมือนกัน
กูไม่รู้ว่าใครอ่ะ
อ้าวสีน้ำตาลโหวตคนไอ้นี่
น้ำตามมึงเว้ย
มีเล่ในว่ะสีน้ำตาลมีเล่ในว่ะ
รีบไปไหน่
นี
มีเล่ในมีเล่ลบนำนำใน <laughs> ไปด้วย
นี่จะไหนไปด้วย
ไปด้วย
ที่ไปไหนอะไปไหน
แล้วพวกแกทิ้งฉันไว้คนเดียวเย่ว่ะ
ใครทิ้งมึงอยู่ไหน
อยู่ห้องกูจะเป็นว่ายตกใจหมด
มาด้วยไหม
ตกใจสีเหลือง
เราจะไปด้วยกันไปด้วยกันเอาน้องหาย
เอ้ยนี่เราอยู่ในห้องควบคุมห้องควบคุม
มีห้องกล้องวงจรปิดเด้อทำคลิปกันแล้ว
มาห้องนี้เหรอ
รักกันทีนะคะ เก็บไปไหนกันนะแม่
ฮะ
พี่
อ่ะ
ไปไหนกันนะพี่พูดคนเดียว
อยู่กลาง
พี่อยู่ห้องกลาง
อะไรกันวะพี่อะไรกัน
อ่า
อู้
ไม่รู้เรื่องอะไร
อู้
รู้
เหลืออีกกี่คนวะเนี่ย
อะไรกันตรงไหนวะ เอาแล้วโอ้ยใครกันนะ
สีน้ำตาลนี้
ไม่จานหรอ
สีน้ำตาลปะ
ไม่แน่ใจอะ ไม่รู้
เพราะพี่เห็นสีน้ำตาลมันบอกคนอื่นมั่วเลยอะ
หนูตากินแล้วกัน
ล่าสุดน้องอยู่กล้องวงจรปิดอะ
หรอ ต้องใครออกวะ
มันตายแล้ว
บินยังวะ โอ้ยัง
เราฆ่าอีกกี่คนเนี่ย
เหลืออีก
เหลือ import สอง
คนสองคนปะวะ
ไม่กี่คน
อีกประมาณคนสองคนอะ ต่อทีนี้เราจะอยู่ตรงนี้ เราจะอยู่ตรงนี้
ไปด้วย
ไม่พี่หนูจะ
ไปด้วย ไปด้วย อยู่ด้วย เฮ้ยฆ่าอีกแค่สองคนเองไม่ใช่เหรอ
อีกคนเดียว
นั่น
เราเป็นทั้งคู่แล้วตอนนี้
หักคอแม่ง
ทำไมเราไม่ได้เป็นกับโจด้วยวะ
ไม่รู้แต่น้องเคยได้เป็นกับไอ้พลอยรอบนึงแค่รอบเดียวจริงๆ
เป็นตอนไหน
โดนดีดเอาอย่างเงี้ย
ตอนมาเล่นกับมันอะ
อืม
ก็บอกว่าพูด ตอนแหลพี่มาก เอ๊ะแล้วหนูเข้าไม่ได้วะ โอ้ยโคล่ามาที่ไหนไม่ได้เป็นสัตว์
ยังมีขึ้นอีกไหมยังมีขึ้นอีกไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่แล้วนะไม่แล้วนะไม่มีขึ้นแล้วนะอีดอกไม่มีขึ้นแล้วนะ
ตัวเชื่อใจใครได้บ้าง
อะ
ตรงนี้คนชุลมุนมากนี่
ฮะ
สวัสดีราคาค่ามันป้าสีขาวก่อนกูเห็นจะๆเลย
ที่รัก
อุ้ย อย่านะอย่าเมโล
ที่รักกูเอง ที่รักกูเองเออ
อ่ะเฮ้ย
อะไรวะ อ้าวมีคนออกที
เอามีคนออกเกมเหรอ
อืม
มีคนออก
นี่ต้องบอกเงิน
ไม่มีแล้ว
อ้ายเจ็บมือเจ็บเท้าเจ็บทุกอย่าง ฮีเวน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 อ๋อฮีกวนฮีเวน
ก็ skip นะ
skip มันไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ ฮีมึงกูอ่านฮีเวนเอามันโหวตตัวเอง <laughs> สีโหวตตัวเอง
ได้เหรอเดี๋ยวได้เหรอ
มึงฆ่าตัวเองมึงฆ่าตัวเอง ไอ้เหี้ยมึงฆ่าตัวเองเฉย
ขอโทษแท้หรือว่าไม่อยากเป็นเหี้ย
ขอโทษที่น้ำตาฉันมันไหลในเวลาที่ไม่เจอกับเธอนานๆ
ถังน้ำมันบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึด
ปิดจับปิดจับปิดจับปิดปิดจำปิด
ไปแล้ว
แล้วทำไมกูเสียวตูดแปลกๆวะกูเหยียบไหนอยู่
จับปิด โอ้โอ้โอ้ เหี้ย
โอ้ติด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  น้องอ้วนเกินไปไหมนะ
ทำไมปิงกูขึ้น
โอ้โอ้โอ้
ข้างบนอ่ะ
อะ
อ้าว
ฮะเกิดอะไรขึ้น
5 0 2 3เอาบอกไม่อะไรใส่รหัสผิด
เอ้าไม่ใช่ปิดประตูวะ
ไอ้เหี้ยใครขังกู
อ้าว
ใครขังกูวะ
อ้าว
เฮ้ย ยังไม่ใช่ขนาดไหนอย่ายุ่งกับกู
เฮ้ยอุ้ยแล้วมีท่อตรงนี้ด้วยใช่ไหมโอ้เปิดละ
ไอ้เหี้ย ไปด้วยที่รักไปด้วย
ฮะเดี๋ยวนะ
มา
เมื่อกี้เห็นคนลงท่อแต่เห็นไม่เห็นสี มา
ใคร
ไม่รู้ไม่เห็นสี
เอา
เห็นคนลงท่อเมื่อกี้ มึงไม่ได้สีเขียว
อ้าว
เขียวเหรอ
ไม่รู้ว่ากูอยู่กับพี่อีออก้กู
ไม่รู
เห็นสีอะไรลงท่อ
เมื่อกี้เห็นคนลงท่อเมื่อกี้ไม่เห็นสี เมื่อกี้เห็นคนลงท่อ
เอาเหี้ย
เอ้า
เฮ้ยกูรู้แล้วว่าใคร
ห้องไหนวะห้องตรงไหนวะห้องอ๋อห้องตรงนี้
เออใช่ปะ ไม่ได้
15768โอเคเสร็จละ
ไปกับกูเบากูไม่ได้เป็น กูสาบานได้ว่ากูไม่ได้
โอเคโอเค ไม่เชื่อ
เพราะกูสวยมากเอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้คือว่า
I wonder,
เห็นตาเลยว่ามันลงท่อแต่ไม่เห็นสีเมื่อกี้มันมืดไปอ่ะ
I wonder why
เออกูไป
เนี่ยมันเห็นลงท่อตรงเนี้ย
the under the purple sky
ถ้า
and all night. อ่ะ
กูเป็นกูฆ่าพี่อีฟนานละ
เออ
เมื่อกี้ ความจริงกูอยู่ ไปแล้วมึง
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อะไร
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นใครเมื่อกี้เห็นโดนฆ่าแต่ว่าไม่เห็นสี
ใช่ไหม
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นคนโดนฆ่าแต่ไม่เห็นสี
เมื่อกี้น้องเห็นคนลงท่อ น้องก็ไม่เห็นเหมือนกันเห็นคนลงท่อแต่ไม่เห็นสี มึงสีเชื่อกูไหมสีม่วงปะวะสีม่วงปะวะ
ไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีม่วง สีม่วงพี่เห็นทำ quest แล้ว
สีเขียวไม่รู้มันเหมือนมีคนเดินไล่หนังน้องไว้อีกทีอ่ะ
เขียวปะวะเห็นมีคนบอกว่าเขียวชัวร์
ขอลงโหวตได้ไหม
เดี๋ยวรอ
ให้น้องโดนฆ่านะเออนั่นแหละโอเค
เหี้ยเสียงกู
สีเขียวปะ อ่ะขวดไม่ทัน
พี่เขียวตายแล้วเนี่ย
จริงไหม ใช่ปะ
เอ้าไม่ใช่
ใช่
สีชมพูทำไมสีชมพูตายยังวะ
สีชมพูตายแล้ว
ตายแล้วแต่มันบอกสีเขียวมันบอกสีเขียวชัวร์
ตายแล้วตายแล้ว
แต่เห็นอาร์ตทำ quest แล้วเห็นอาร์ตทำ quest แล้ว
แต่กูไม่ได้เป็นกูชัวร์ว่ากูไม่ได้เป็น
แต่เมื่อกี้คือพลาดมากอะเห็นลงท่อไปจ่าแต่ กูไม่เห็นสี อะ อือหือ ชัดเจน
ไอ้เหี้ยเป็นด้วยกัน
กูบอกแล้วเห็นไหม
กูทำงานกันเป็นทีม
พลอยเชื่อกูไหมต่อจากนี้เชื่อกูไหมพลอย
กูจะ